ตัวอาคารเจาะตรงไหนบ้าง
โป่งครับ
ตรงไหนบ้างลูก
เสาโป่งครับ
อ่าเสาโป่งตรงไหนอีก
พื้นใต้ดิน
พื้นใต้ดินตรงไหน
เอ้ย
ในห้องน้ำครับ
มุมอับ
ห้องน้
ห้องน้ำ
ห้องเก็บของครับ
ห้องเก็บของ
ห้องใต้บันได ใต้บันได
ห้องใต้บันได
เออ
โรงรถ โอ้เก่งมากเลยตอบได้ทุกคนเลย
มีอีก
นะคะ นะคะ
ดูครับ
นี่คืองาน พี เอส ที หนึ่ง นะคะ ต่อจากงาน พี เอส ที มา คือการต่อสัญญาตัวอาคาร ด้วยไหม
ด้วย
ด้วยไหม
ด้วย
อ่า ด้วยนะคะ ฉีดรอบนอกด้วยนะคะ ถ้าบ้านไหนที่มีต้นไม้ฉีดต้นไม้เขาด้วยถูกไหม
ครับ
อ่า แล้วก็แต่งสีเรียบร้อย นี่คืองานพีเอส
ไม้ไม้ครับ
ที หนึ่งนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก
สามปี
หนึ่งปีลูกนี่ไงหนึ่งนี่ไงครับหนึ่งปี
อ๋อผมผม
พีเอส ทีหนึ่ง
ผมลืมดู
ถ้า พี เอส ที ธรรมดาสามปี เอส ที สามปีถูกไหมครับ ก่อนก่อสร้าง หลังก่อสร้างแล้วอัดน้ำยาลงไปในท่อหนึ่งปีครับหนึ่งปีนะครับ ตรวจเช็คปีละสองครั้งนะครับ อ่ะ นี่ดูรูปเลย ไอ้นี้เป็นการ อ่า เขาเรียกเป็นกล่องที่เราฝังหัวท่อไว้ด้านในนะครับ มีสองประเภทนะครับ ประเภทฝังกับไม่ฝัง เห็นไหมลูก อันนี้คือฝังอยู่นะครับ เราไปแกะกล่องออกเห็นไหม แกะดีๆนะ อย่ากล่องรังแล้วจะประมาณ สองสาม วัน เมื่อได้ก็สร้างรังประมาณ สองสาม วันนะครับ มันจะเริ่มวางไข่ครั้งแรกนะคะ จะเริ่มวางไข่ครั้งแรกนะ แล้วแต่ละครั้งที่วางไข่นะคะ ก็จะฟักตัวอ่อนออกมา เห็นไหมครับ สามสิบถึงห้าสิบ วันก็จะฟักเป็นตัวอ่อนละ จะเจริญพันธุ์เล่นไหมไข่มันจะมากกว่า สามพัน ฟองต่อวัน ที่เขาบอกว่าปลวกขยายพันธุ์เร็วมาก คิดดู สามพัน ฟองต่อวันน่ะ และจะไปออกมาเป็นออกลูกอ่ะ สักเท่าไหร่ และเป็นตัวโตขึ้นมาอีกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่แบบว่าจำนวนไข่มันมากนะคะ สามพัน ฟองต่อวัน จำนวนประชากรของปลวกถึงมีมากเนี่ยเขาบอกมันจะขึ้นจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับภูมิประเทศ ก็คืออ่าที่อากาศร้อนจะขยายพันธุ์ได้มากกว่าที่อากาศหนาวนะคะ ที่ประเทศต่างประเทศที่อากาศหนาว เพราะฉะนั้นถ้าจำนวนฟองของมันเยอะไข่มันเยอะนะคะปลวกอะไรครับสองตัวนี้ปลวกอะไร
นางพญา
อ่า
กับราชา
นี่คือปลวกตัวผู้กับปลวกตัวเมียคือปลวกสืบพันธุ์ถูกไหมเออเมื่อกี้ที่เราเราเรียนมานี่คือปลวกสืบพันธุ์นะครับ คือนางพญาปลวกกับราชาปลวกนั่นแหละที่มาว่านะครับ ออกไข่ เห็นไหมออกไข่ละ ปอกไข่เสร็จระยะการฟักไข่กี่วันครับ
ครั้งหนึ่ง สามสิบถึงห้าสิบวัน
อ่าสามสิบถึงห้าสิบวันระยะการฟักไข่ของมันนะครับพอฟักไข่เสร็จก็เป็นตัวอ่อนไหมเนี่ยเป็นตัว
ทำหา
ติ๊กตอกติ๊กตอกมีหน้าที่อะไรครับปวดงาน
อาหาร
อาหารเออเจ็บคอ แป๊บนึง มีหน้าที่หาอาหารนะครับปลวกงานอันนี้ปลวกอะไรลูกตัวเล็กๆหัวโตๆ
ทหาร
แล้ววงจรมันก็มาต่อ เป็นระยะตัวแก่
เป็นแบบ
มีปีกไหม
มีปีกแล้ว
อ่าเริ่มมีปีกเห็นไหมระยะตัวแก่ละ
จะบินจะบินจะบินไปหารังอื่นแล้วสร้างรังอื่น่แล้ว
ใช ถูกอ่าเก่งมากนะครับเห็นไหม
ดังแล้วแยกวงนะ
อ่าดังแล้วแยกวงแล้วจะไปหาแล้วบินไปที่อื่นละอ่าแล้วไปสลัดปีกเพื่อจะไปสร้างรังใหม่ใช่ไหม
แยก
อ่าเห็นไหม
ดังดังแล้ว
เห็นไหมแมงเม่านะครับมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย แยกแยกวงแล้วแยกวงแล้วเห็นปะอ่าไปสลัดปีกเออสลัดปีกออก
แยกวง พอปีกหลุดแล้วหารังทำ
ลงไปใต้ดินขยายพันธุ์สร้างรังต่อวงจรมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับด้วยประการชนี้ ไหนใครไม่ทันมั่ง
ลักษณะมัน
ทันไหมลูกทันไหม
ลักษณะมันจะคล้ายๆมดนะมานะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีวงจรมดมีมี เดี๋ยวสับสนนี่นี่วงจรปลวกนะครับนะครับนี่คือปลวก หน้าตามันคล้ายๆไม่มีใครสงสัยนะ สงสัยยกมือได้นะ
เข้าใจแล้วครับ
หรือว่าให้มาช้าก็บอกนะลูกถ้าไม่ทันนะ
ใครเรียนชิวๆไม่ทันก็บอกนะ
อ่าใครไม่ทันก็บอกนะ อ่ะนี่ เมื่อกี้ปลวกใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วตอนนี้เรามาดูแมลงสาบที่เราจะต้องไปฉีดกำจัดกันทุกเดือนถูกไหม แมลงสาบ แมลงสาบเป็นแมลงดึกดำบรรพ์นะก็บอก อาศัยอยู่บนโลกนี้มานานประมาณสองร้อยห้าสิบล้านปีมาแล้วนานนมเนนนะครับ
มามาพร้อมกับไดโนเสาร์
นะครับสันนิษฐานจากหลักฐานซึ่งเป็นฟอสซิลนะครับ ที่แบบมันเป็นตัวแล้วก็เป็นฟอสซิลนะคะ มีทั้งสิ้นในโลกนี้ก็บอกประมาณ สี่พัน กว่าชนิดเนี่ยแมลงสาบนะครับแล้วเรามาดูหน้าตามันนะครับ ทีนี้เรามาดูโทษมันก่อนว่ามันให้โทษอะไรเราบ้างทำไมเราต้องกำจัดมันอย่างคนรวยก็รังเกียจแต่บางทีโทษมันนะพวกคุณอาจจะไม่รู้ว่ามันมากมายขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูโทษของมันเนี่ยความสำคัญทางการแพทย์และสาธารณสุขของแมลงสาบนะครับมาดู ตรงนี้เราต้องดูละเอียดยิบนะครับ เขาบอกแมลงสาบมีความสำคัญทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขเนื่องจากมันเป็นพาหะเห็นไหม ปลวกปลวกไม่ได้เป็นพาหะ
ไม่ใช่จำผิดบ้าน
แต่ปลวกทำลายบ้านถูกไหมแต่แมลงสาบเนี่ยเป็นพาหะครอบครัว วงกบ นะคะ
ท่อน้ำทิ้ง
อ่าท่อน้ำทิ้งห้อง น้ำจุดอับตรงไหนอีก ห้องเก็บของ ตรงไหนอีกครับ
ใต้บันได
ใต้บันได ห้องครัวลานชักล้างนะคะ นี่คือใช้ถังเล็กฉีดนะ แล้วก็ถังใหญ่ไว้ทำอะไร ถังใหญ่คือถังอะไร